พระเฮยเวยลูกพระพายไอ้หนุมาน เอ็งขนก้อนหินมาเกินการมองดู ดังภูเขา ขอให้เจ้าโยนลงมาคราละสองก้อน เราจะคอยรับเอาสิงขอนไปถมทิ้งในชลธาร
ชักไอ้ลูกพระการไอ้นิลพัด ใหญ่มาทานพัดเกียงงอนเรื่องก้อนศิลา เมื่อครั้งแรกเอ็งแบกมาสี่ก้อนใหญ่ กูขอให้โยนคีรีทีละสอง ไอ้อันธพาลลิงกลับยิ่งพยองหวังประลองกำลัง เฮ้ยไอ้กาลีทีกูมั่งกูไม่ยั้งมือ
มามะไอ้หนุมานเมื่อดึงดื้อจะลองดู อีกสิบเท่านี้ตัวกูก็ไม่กลัว เก็บสองมือไว้กับตัว ไม่ต้องจับ ใช้เพียงเท้าเข้ารองรับยืนหลับตา
ลองสิวะไอ้อหังกามาลองดู ถ้าเองใช้เท้ารับของกูเป็นได้ดูดี มา มะไอ้ลิงเฉลยมึงกล้าดีมาลองดู
พอแล้วพอแล้ว
ดูก่อนสุครีพ เอ่ยปูใหญ่ เอ่ยนี่ชะไหน มาเกิด เอ่ยการต่อสู้ พระหริวงศ์ ทรงชัย จะใครรู้ จึงใช้ให้มาดู ข้อคดี